สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เนาะยายวันก็มีไม้มงคลนะคะ ที่จะมาแนะนำให้พี่น้องเรา เอฟ ซี เรานะคะ มีไว้ประจำบ้านเรือนอาคารร้านค้านะคะ เป็นไม้มงคล ชื่อว่าเศรษฐีรับเงินนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับสาวน้อยปะแป้งนะคะ ใบสวยนะคะ ใบสวยคล้ายใบพายนะคะ คล้ายใบพลาย ขอบใบจะมีสีเขียว ใบสวยรูปทรงสวยนะคะ แล้วก็จะมีใบสีขาวเหลือง มีจุดเขียวๆปะปายนะคะ ไม่ชอบแฉะเกินไปนะคะ ชอบแดดร่ำไรนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภบารมีนะคะ ให้เงินให้ทอง กวักเงินกวักทอง และก็ยังเป็นไม้ช่วยดูดสารพิษนะคะ ช่วยดูดสารพิษ ดูลักษณะใบนะคะ จะคล้ายหินอ่อนนะคะ จะคล้ายหินอ่อน ใบพลาย เรียวแหลมนะคะ จะมีสีขาวอมเหลือง มีจุดเขียวปะปายนะคะ อันนี้คือเศรษฐีรับเงิน ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ ทุกคนเนาะ มีไว้ตามร้านค้าบ้านเรือน เพื่อจะมีโชคลาภนะคะ ให้เงินให้ทองนะ ปลูกที่แสงแดดล่ำไร ก้านใบนะคะ สวยงาม คล้ายใบพลาย ขอบใบจะมีสีเขียวนะคะ สวยมากนะคะ ทุกคนเนาะ อยากให้ทุกคนมีไว้นะคะ อันนี้คือ คือยอดกำลังจะออกใหม่นะคะ ถ้าออกใหม่ๆจะเป็นสีขาวนะคะ นานไปก็จะมีเขียวนะคะ ดอกเขียวปะปายนะคะ อันนี้คือ คือใบอ่อนนะคะ จะมีสีขาวข้างหลังจะเป็นเส้นนะคะ สวยงามคล้ายใบพายนะคะ คล้ายใบพายเนาะ ยายวันก็ปลูกไว้ตามบ้านนะคะ ก็จะมีถ้าแก่ก็จะมีออกเป็นเหลืองๆนะคะ เหลืองๆ แล้วก็ลำต้นจะสูงนะคะ ยิ่งสูงประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นเป็นป้องๆนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ นี่ทุกคนดูนะคะ นะ เขาจะมีใบข้างล่างนะคะ ใบข้างล่างเราก็จะเด็ดออก เด็ดออก เราก็จะเห็นข้อเป็นป้องเป็นป้องนะคะ นี่จะเห็นมีรากด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม รากเขาจะออก เวลาเราจะปักชำเราก็ตัด ตัดเป็นป้องเป็นป้องนะ เป็นข้อ แล้วเราก็เอามาชำ อันนี้คือเศรษฐีรับเงินนะคะ ชื่อดีนะคะ เหมาะสำหรับไว้ไปเป็นของขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่นะคะ ทำบุญวันเกิดนะคะ เพราะว่าชื่อ ชื่อเป็นเศรษฐีรับเงินรับทองนะคะ เรียกเงินเรียกทอง กวักเงินกวักทองเข้าบ้านเนาะ อันนี้คือใบเศรษฐีรับเงินนะคะ ปักชำโดยการปักชำนะคะ ต้องการดินร่วนซุยนะ แสงแดดลำไร ไม่ชอบแฉะนะคะ เกินไป อันนี้ดูสวยนะคะ ยายวันมีค่ะที่บ้านเยอะแยะนะคะ ก็มีลูกมีหลานออกมาเรื่อยๆนะ ใบสวยนะ สวยงาม ทุกคนควรจะมีเก็บไว้นะคะเนาะ ยายวันก็สะสมว่านมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นความที่ชอบเนาะ ยังไงก็ฝากนะ อยากให้ทุกคนมีไว้ตามบ้านตามเรือนตามร้านค้านะคะ เป็นช่วยดูดสารพิษนะคะ แล้วก็ยังให้อากาศบริสุทธิ์กับเรานะ เวลาตอนเช้าๆนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ มองดูแล้วก็ร่มรื่นนะ สบายหูสบายตานะ ยายวันชอบเนาะ ถ้าเห็นเป็นยังไงก็เข้ามากดไลค์นะคะ กดติดตาม กดซับตะไคร้นะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวยายวันก็จะมีว่านเรื่อยๆนะคะ ในบ้านยายวันก็จะเอาออกมาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนได้ ได้ชมกัน ได้รับฟังนะคะ ว่าว่านตัวนี้ชื่ออะไรอะไรนะคะ แต่ถ้ายายวันพูดแล้วผิดก็ขออนุญาตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ